เคสนี้นะครับ เจอลูกค้าปักหมุด ไม่ตรงกับที่อยู่ก็เลยไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ไอ้ครั้นเราจะ แจ้งทาง call center ให้แก้หมุดให้ตรงก็ ค่อนข้างยุ่งยากและใช้เวลานานพอสมควรนะครับ คิดในใจนะครับในแง่บวกนะครับ ก็ลูกค้าอาจจะแบบว่า ปักหมุดไม่ตรงก็ได้นะครับ หรือว่าปักตรงแล้วแต่ว่า GPS ของลูกค้า ไม่ตรงนะครับ หรือว่าคิดในแง่ร้ายนะครับ ลูกค้าอาจจะเลี่ยงค่าส่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ประหยัดสัก5 บาท 10 บาทก็คือประหยัดของเขาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ช่างเรื่องของเขานะครับ ก็ไม่ได้เยอะเป็นกิโลนะครับ ก็นิดเดียวนะครับ เคยแจ้งในเคสแบบนี้ไปแล้วนะครับ กับ call center นะครับ ก็ ไม่ได้ค่าเสียเวลานะครับ แล้วก็ไม่ได้ตังค์เพิ่มด้วยนะครับ ก็ถือว่าระยะทางไม่ได้ไกลกัน เกินพอสมควรนะครับ ไม่ถึงกิโลนะครับ ถ้าเกินเป็นกิโลนี่นะครับ ก็ได้ไม่กี่บาทอยู่ดีนะครับ ก็เสียเวลาอยู่ดีนะ ถ้าเกิดแจ้งทาง call center ไปนะครับ สรุปนะครับก็คือ ต้องวิ่งนะครับ ต้องยอมนะครับ ยอมเข้าไปนะวิ่ง วิ่งทั้งที่ระยะทางมันไม่ตรงนะครับ เพื่อไม่ให้เราเสียเวลาแล้วก็จะได้รับงานต่อไปนะครับ